จากการทดลองนะครับผมเจาะขลุ่ยเนี่ยขยายขึ้นเรื่อยๆเสียงมันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าเราเจาะรูใหญ่เกินไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเสียงมันจะไม่ขยับแล้วนะครับผมต้องเปลี่ยนมาเจาะรูเล็กๆรูอื่นนะครับผม ผมเดาว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่า อันนี้ก็รู7 มิลละใหญ่ไปกว่านี้ก็ จะลำบากแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจาะรูใหม่ดีกว่าเจาะ5รูแล้วนะครับผมเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้เสียงเลเลยขายครึ่งเสียงนะครับผม เดี๋ยวเจาะอีกรูหนึ่งถ้าเจาะผิดก็เสียเลยเดี๋ยวอาจจะเจาะต่ำลงมานิดนึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับรูนี้ผมเจาะถึง8 มิลเลยนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเจาะรูเกินเนี่ยเสียงมันจะลดต่ำลงมานะครับผม เพราะฉะนั้นมันได้เต็มที่ท่อขนาดนี้มันได้เต็มที่ที่7 มิลนะครับผมถ้าเจาะ8 มิลเสียงมันจะลดต่ำลงมาแล้วท่อแต่ละท่อมันก็น่าจะต่างกันนะครับผมอันนี้ผมพอใจที่ตรงนี้แล้วครับผมเสียงขาดไปนิดนึง ต้องปิดตรงไหน เกือบเนี่ยนะครับผมเสียงนี้นะครับผม
เลยเดี๋ยวเสีย
ผมทำคีเลนะครับผมคีเลก็ได้เสียงนี้แหละ
แม่บอกหมูว่าตั้งเล็บตีนเล็บเท้า
เดี๋ยวลองขยายรู2นะครับผมว่ามันจะได้เสียงถึงขนาดไหน ก็ ลองขยายเรื่อยๆนะครับผมคาดว่าสูงขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันความเพี้ยนมันจะมากขึ้นนะครับผมหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องลองเจาะดูอันนี้ผมพอใจแล้วนะครับผมเสียงขาดนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับผมประมาณนี้นะครับความครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เจาะรูถึงขนาด6แล้วนะครับผมเสียงมันยังไม่ได้นะครับผม เสียงมันยังไม่ได้ถึงครึ่งเสียงเลยคาดว่าเจาะถึง7ถึง8ก็ไม่ได้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลยนะครับผมย้ายมาเจาะตรงนี้นะครับผมตรงนี้เราอุดรูนะครับผมใช้สกอตเทปอุดนะครับผม ก็เจาะผิดอะไรผิดมันก็เรื่องธรรมดานะครับผมเพราะว่า เป็นขลุ่ยสเกลใหม่ที่หัดทำนะครับผม
โอ้ยมีพาสุดเลยแผลมันมีเป็นเสียง
ที่แก้ก็คือเราอุดรูนะครับผม อุดรูแล้วก็เจาะสเกลใหม่
มีพาสุดเลย
ผมเริ่มเจาะที่3นะครับผม โด เล เทียบคุยก่อน เล คาดว่าเล เนี่ยมันต้องเจาะเลยรูนี้มานะครับผมเนี่ยเลยรูอันเดิมมาเนี่ย เลยรูอันเดิมมา เพราะตอนนี้ผมเจาะ ต่ำกว่ารูอันเดิมนะครับผม ต้องเจาะ ผมเจาะเลยมานิดเดียวนะครับผมโดอย่างเงี้ย ต้องเจาะเลย เดี๋ยวต้องเจาะตรงไหนเนี่ย โดแล้ว ต้องเจาะเลยมานี้นะครับผมเดี๋ยวลองดูแล้วกัน นี่นะครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยน คลิปอาจจะยาวนะครับผมหลายคลิปมากเพราะว่ามัน เป็นการทำแบบ ทำไปด้วยทดลองไปด้วยนะครับผม เราก็เปลี่ยนดอกนะครับผมเอาดอกที่คาดว่าเราจะใช้เล็กที่สุดนะครับผมดอก3นะครับผมดอก3มิลนะครับผม การเจาะก็เดาไปเลยนะครับผม เอาที่ระยะที่มือเราจับถนัดนะครับผม เดี๋ยวดูซิเสียงมันเท่าไหร่
บอกให้พี่หนิวเขาอัดคลิปลงนู่นกันเนี่ย เขาทำอยู่นู่นแหละที่ว่า
เดี๋ยวผมเจาะตรงนี้เลยนะครับผมเจาะมาเกินเลยเพราะว่ามันจะได้
ทำนี้แหละ พี่หนิวยังเขินอยู่ทำไม่เป็น
เจาะง่ายๆนะครับผม
เลยบอกว่าทำที่พี่ก็ได้ที่เพิ่งทำกับข้าว
ตรงนี้นะครับผม จะได้ใช้รูเล็กนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยแก้ไขรูอื่นเอา
ทำกับข้าวคนทำเยอะ ทำกับข้าวกินนู่นกินของ
อันนี้ต้องเป็นเสียงมีนะครับผมเปิดเสียงมี
พี่หนิวเขาบอกเขินอยู่เขาไม่กล้าทำ
อันนี้เป็นเลชาร์ปแล้วนะครับผม ยังเจาะต่ำไปนิดนึงมันต้องขึ้นมาหน่อยถึงจะสวยนะครับผมแต่นี้แต่งครึ่งเสียงไม่รู้จะได้หรือเปล่า ลองแต่งดูนะครับผม คลิป3 นาทีแล้วเดี๋ยวผมขอแต่งก่อนนะครับผมการแต่งก็คือการเปลี่ยนดอกสว่านให้ใหญ่ขึ้นนะครับผมเราทำเล็กลงไม่ได้นะครับผมถ้ามันเกินหรืออะไรเราก็ต้องเปลี่ยนรูหรือว่าเปลี่ยนท่อขลุ่ยไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ